สวัสดีครับ ครับ ครับมาชม นะครับหลังโมดิฟายเสร็จนะครับ นี่เป็นริปเปอร์สี่ขา อ่ะ ก็ตัวนี้จะทำเป็นสำรองนะครับ จะใช้เป็นสามขานะครับ ระเบิดดินด้าน นี่ก็ทำสีใหม่ ดัดขาใหม่นะครับขาเดิมเบี้ยว ชนตอมา แต่ก่อนจับข้างละสองอย่างเงี้ยครับก็มาทำ โมดิฟายคานหน้าใหม่นะครับเพื่อจับคู่หน้า ก็ มีทำสีใหม่นะครับมี น็อตออกเชื่อม ติดหมดเลยนะครับเพื่อความแข็งแรงแล้วก็ เสริมกาดด้านข้างยึดโครง เพิ่มความแข็งแรง ตัวนี้ ครับลดจาก ขนาดเดิมสี่นิ้วนะครับ ให้เท่าตัวนี้นะครับสามนิ้วครึ่ง ก็ทำการตีกรอบใหม่นะครับเพื่อจะยึดขาชุดหน้า สำหรับขาชุดหน้าก็เปลี่ยนเป็นหัว นะครับ เอ็น เค เอส เป็น เอฟ สิบหก นะครับปีกสั้น แล้วก็เสริม นะครับ ลดการต้านดิน ให้ เบารถได้อีกนะครับ ใส่ทุกตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นขา สำรอง ไว้เปลี่ยนกับชุดนี้เพื่อ ชนตอหรือชนหินนะครับเบี้ยวก็เอาตัวขาตัวนี้มาใส่แทนได้นะครับ โอเคครับส่งงานนะครับ เสียออฟสัมมันตาครับจัดให้ครับผม อูช่างปิงโมดิฟาย สวัสดีครับ